ดึงไหล่
ถอดเองไม่ได้
อ่าได้ ดึงเสื้อซิขณะที่เดินไปอ่า ล้วงกระเป๋ากลับมาเออสวยล้วงกระเป๋ากลับมาเลยเท่ๆอ่า เห็นไหมลูกในจังหวะเดินหนึ่งที่ หนึ่งครั้งหนึ่งรอบมันทำอะไรได้ตั้งเยอะ เห็นไหมลูกไปต่อเก่งแล้วไป ลืมความหวานออกไปเท่ ตอนเดินกลับมาขอเป็นสาวร็อก
โอ้โห
เออ ตาดำเลยนะสโมกี้ สาวร็อกคงไม่มองพื้นนะลูก เอาขออีกทีหนึ่งสาวร็อกจัดจัด
เอาล็อก
ร็อกแบบเย่อหยิ่งด้วยไปอีกรอบเดียว
เยอะจริง เดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไง
ไป เชิดเชิด หาเรื่องยียวนไหลไหลไหลไป หัวไหล่สำคัญ อ่าอ่า ดึงคอเสื้อตัวเองสิ ตอนเอ่อตอนยืนโพส นี่ไงเออสาวร็อก กระทืบไม่พอแต่ว่าสวยขึ้นเออ
สะดุด
เอาไปนี่ครบยังสาวๆ ไป
ค่ะ
ได้ไหมโม
ค่ะ
พี่โมขอร็อกเลย ร็อก แรงๆต่อแฮซะขนาดเนี้ยอย่าไปกลัว
ยังไงดี อ่าค่ะค่ะ
โก้ อ่า ขอมีจังหวะจากคนกว่านี้เดินช้าลงแต่หนักวางเท้าให้หนักหนัก อ่าร็อกหวานไปหน้าไม่ออก พี่โมติดติดเรื่องอารมณ์ไม่ออกข้างใน
ค่ะใช่
พี่โมคิดว่าตัวเองเป็นแบบ ใส่ชุดดำมีซิปวืดซิปซิปซิปหมุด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 ไป
ค่ะ
การการสาวเท้าเร็วไม่ช่วยให้ภาพสวยงามนะ แต่ทุกก้าวมีความหมายทุกก้าวมีความหมายมาพี่โมเดินกับพี่ เดินคู่ เด็กๆดู เธอต้องแรงเท่าที่พี่กระทืบอ้าวร็อกอย่างแรงไป ช่วงหยุด ไปกลับ หน้ามันออกหมดเห็นไหมลูก หน้ามันออกหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟชั่นโชว์ทำไมเขาเดินแค่นั้นน่ะถึงบอกอารมณ์เสื้อผ้าได้ตามันออกด้วยอ้าวผู้ชาย รอบเดียวนะ ไปพี่บีมมาอย่าไปกลัว ขอเป็นทักซิโดก่อน ทักซิโดหลังตรึงหลังตึง ผู้หญิงดูนะช่วยกัน ทางมานี่ ไป หลังตึงทักซิโดอย่างรอ เงยหน้าขึ้น ผู้ชายกลับรู้สึกย่องไม่ทักซิโดคงไม่ถึงขนาดนี้ลูก
อันนี้ดึงเสื้อ
เอออ๋อโอเคโอเคโอเคจับให้รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อโอเค ทีนี้เท้าพี่บีมกว้างไปเพราะ ชุดทักชุดทักซิโดถ้าขยับอีกนิดนิดเดียวมากไปมันจะเกิดริ้วทำให้เสื้อผ้าเสียทรงอ่าต้องเข้าใจ costume แค่นั้นพอตรงๆโอเค ไปเดินกลับมา ทักซิโดอย่างเก๊กอะ กระทืบกว่านี้อีก มันย่องไปนิดหนึ่งพี่บีม ลอง กระแทกเป็นวัยรุ่นตามบุคลิกรองเท้าไป วัยรุ่นวัยรุ่นเอาให้ต่าง พี่ถังเตรียม อย่าก้มหน้าเด็ดขาด แฟชั่นโชว์ not on the floor อ่าไหลไม่ค่อยออก จับจับข้อเสียของเพื่อนแล้วไปปรับไหลไม่ออกอ่ะพี่ถังไป พี่ถังขอเก๊กก่อนรอบนี้ เก๊กเท่ใส่สูทก่อน อ้าวไป รองเท้าอาจจะไม่ค่อยอำนวย อ่าได้อยู่จำถึงตอนปีที่แล้วอ่ะที่ขึ้นเวทีอ่ะเออ เออ ไปเดินกลับ ล้วงกระเป๋าได้ตอนเดินกลับข้างนึงข้างนึง เออ ขอวัยรุ่นกว่านี้ไป วัยรุ่นกว่านี้เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดวันนี้ร้องเพลง ลูกอมไป เดิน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 ไหลไหลไม่โผล่ไหลไม่โผล่ ไหลไม่มีการขยับเปลี่ยนไหลพอเปลี่ยนแนวเพลงผู้ชายมันไปได้ จริงๆก็คือการเดินบนเวทีเราเอา beat เข้ามาใช้จริงๆแฟชั่นโชว์มันมี beat อยู่แล้ว เพลงนี้เพื่อเธอ มันคือการเดินแฟชั่นโชว์นั่นเองอ่ะไป วันนี้ อ่า พี่เหินพี่เหินเพลงอะไร
ไม่มีเธอครับ
ไม่มีเธอร็อก
เอาแล้วไง
heavy metal ไป โอเคพี่ถังทางนี้ heavy metal เดินแบบแรงๆหนัก
อ๋อ
ๆหนักๆกระทืบให้พี่ได้ยินเสียงส้นเท้า อืม ได้ต่อไปเลยลูกต่อไปเลย แต่มันยังขาดความเก๋า ความเก๋าจริงๆพอร็อกปุ๊บบางคนน่ะอันนี้เมื่อกี้จริงๆถ้าหลังพี่เหินแบบนั้นนะพี่เหินเหมาะกับการเดินสูทแต่ถ้าเป็นร็อกพี่ว่าพี่เดินอย่างนี้ มันหย่อนหย่อนนิดนึง ชาวร็อกคงไม่เดินอย่างนี้ สำหรับพี่นะเออลองลองหย่อนหย่อนหย่อนกวนกวน อ่าชุดเสื้อหนังดำรูดซิปเออกำลังจะ เออ อ่าตาถูกตามมาแล้วอีกรอบนึงไปด่วนด่วนเร็ว support support สิ่งสิ่งที่ตัวเองจะทำวันวันพรุ่งนี้อ่า อ่าโอเค ไป ร็อกต่อ สองคนร้องด้วยกันถูกไหมลูกร็อกมาเลยแรง อันนี้เอ่อ ตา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 ช่วยได้ ตาต้องทำให้เชื่อ เสื้อหนังมีถุงมือหนังด้วยเออ เออ ไปต่อไปพี่เทมฮิปฮอปใช่ไหม
เป็นแบบ
เป็น อาร์ แอนด์ บี
ครับ
อาร์ แอนด์ บี พี่ว่าอยู่ในสูทไหม
ครับ
เราแต่งสูทปะหรือว่าแต่งไง
เราใส่แบบมัน เป็นแบบแจ็คเก็ตกางเกงกางเกง
แจ็คเก็ตกางเกงพองๆดึงขาขึ้นข้างหนึ่ง
ป่าครับกางเกงแบบ กางเกงยีนที่ baggy นิดนึง
แต่แจ็คเก็ตไม่รูดซิปโชว์ซิกแพค
อ๋อก็ก็ไม่ได้เป็นฮิปฮอปแบบเป็น glam อาร์ แอนด์ บี อ๋อ อ่ะไป พี่ยังนึก costume ไม่ออกแต่ว่าพี่จะดู
โอเค
ความสนุกไม่มีพี่เทม เออได้ ถูกต้องลูก
แล้วก็
มันมีฮิปฮอปมันมี groove ถูกไหมเออ น่ารักขึ้น พี่เบียร์ไปลูก พี่เบียร์ไป อ่าพี่เทมดู ทุกก้าวของเขามันจะเป็น beat เห็นไหมลูกมันจะมี beat อ่าอ่าอ่า อย่าทิ้งตัวอย่าทิ้งตัวเองอย่าทิ้งเพลง ขอสองคนนี้เดินคู่ ไปขอสองคนนี้เดินคู่ การเดินคู่มันมี tag team ได้ตรงจุด point อ่า tag team เหมือนการส่งอ่ะการ การ tag team คือการส่ง ฮิปฮอปอย่างนี้ได้ไหมฮิปฮอปอย่างนี้ได้ไหม อะไรเอออ่า อันนี้เรากำลังดึงเข้าสู่การ pose แล้วเห็นไหมลูก การ pose แฟชั่น เก็บเพลงของตัวเองไว้อ่าโอเคกลับมาคู่นี้ไปผู้หญิงเตรียมตัวคู่ คู่ของตัวเองมีไหม คู่ไม่อยู่ชี้เป๋อ่าไปคู่นี้ร็อกแต่ไปจบตรงนู้นเป็นการ pose คู่ pose คู่แบบไหนแบบ alternative rock ของหนูอ่า ดึงคอเสื้อเพื่อนได้ไหมไม่ดี ไม่ดี แต่ว่าอันนี้มัน over เห็นไหมลูกอันไหนที่มัน over เป็นการแสดงมันก็ไม่งาม นะครับโอเคเกาะอะไรล่ะเป็นไง ถ้าเราตัวเล็กกว่าไปเกาะเขาดูไม่งามพี่เหินเป็นคนเกาะ อ่า เออแต่ดูยังยังดูร็อกไหม โอเคไปกลับมาแบบเดิมแบบเดิมอารมณ์เดิม คู่เรามีไหมลูกเอานี่ไงไปมาคู่นี้เบาๆใช่ไหมให้ความรักถูกไหม ให้ลูกอมเขาหวานหวานไปหวานหวานคู่นี้ หวานหวานแต่เพลงมันเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอ แต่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  แต่แต่แต่ ไม่ใช่แต่เราต้องเป็นเพื่อนที่มาให้ความรักมาให้ความรักกับทุกคน พี่ขอร่าเริงกว่านี้อีกรอบหนึ่งเร็ว คู่นี้เพลง อ๋อโอเคให้กำลังใจ คล้ายๆกันลูกสองคนนี้คล้ายๆกัน อารมณ์ของเราสองคนต้องเป็น ความอบอุ่นความสุขถูกไหมลูกแต่ถ้าทางทางนี้จะให้ความสุขมากกว่า เพราะงั้นต้องสนุกกว่าคู่นี้ สนุกกว่าคู่พี่เบนซ์ไปอีกรอบหนึ่งไปเร็ว ผู้หญิงเตรียมตัวนะลูกมีใครคู่กัน เอาเอาเฉพาะคู่ที่ได้ ใช่ตาม character เพลง เออสนุกขึ้นให้ไหมให้ความรักได้ไหมอ่าเก็บเก็บอารมณ์นี้ไว้เดินกลับมาแบบนี้อารมณ์เดิม เรากำลังจะเก็บภาพเหล่านี้มาถ่ายแฟชั่นแล้วนะอ่าโอเค ยังย่องอยู่ทั้งคู่ มันมันย่อง ต้องต้องเดินแบบนี้จริงๆแล้วโดย nature ของพี่บีมพี่บีมเป็นคนเดินย่องดูในบ้านก็เห็น เออ พี่ถังพี่ถังต้องบิดกระชับกว่านั้นโอเคไปคู่นี้ให้ความรักแต่อบอุ่นขึ้นถูกไหม เพราะงั้นเนี่ยต้องมีมาดนิดนึง ถ้าพี่มองมองชุดคงเป็นถึงสูตรถ้ามองชุดนะอืมถ้าพี่จะแต่งโอเคไป
คู่เลยอะฮะ
เออไม่ใช่ลูกคู่เลยคู่เลยแต่ว่า ให้ให้มันอยู่ในอารมณ์เพลงเข้าไป ที่ดูของสองสองคนนี้ตอนรันทรูเมื่อคืนเนี้ย มันมีความรักที่ให้กันออกไปอ่ะแต่มันไม่มีความรักให้กัน เรารักน้องเปล่า กว่ากว่ากว่าก่อนที่เราจะสอนคนอื่นได้เราสอนตัวเองสอนน้องด้วยแล้วค่อยไปบอกคนอื่นเพราะงั้นเนี่ยเมื่อวานนี้พี่เบนซ์ไม่มีความรักกับให้กับน้องเลยเว้ย พี่เบนซ์ห่วงแต่ท่อนตัวเอง เนาะเพราะงั้นเนี่ยไอเนี่ยมันมันหงอยแล้วมันเป็นลูกล่อลูกชนเราอยู่แต่ว่ามัน เราต้องดึงมันไปด้วยรักมันหน่อยนะโอเคกอดทงกอดคอได้เออ การที่เราให้กำลังใจคนอื่นอ่ะพี่เหินก็สูงไปมันนี้ <laughs> การที่เราให้กำลังใจคนอื่นเฮ้ย ให้อย่างนี้ก็ได้นุ่งเอาไหมลูก เราสองคนมั่นใจแล้วเฮ้ยดีแล้วนี่หว่าเราสองคนคนอื่น ต้องได้รับความรักจากเราต่อ เพราะงั้นเนี่ยพี่พี่พี่ พี่เบนซ์ต้องให้ความรักกับน้องก่อนน้องก็ต้องให้ความเคารพให้ความรักกับพี่เฮ้ย เออ มันกอดกันได้เมื่อวานนี้มันเหินห่างมากใน blocking อ่ะ มันไกลกันว่าเหมือนกับมาคนละที และคราวนี้ก็อารมณ์ drop เนาะเอาขออีกรอบหนึ่งรักกันกว่านั้น หล่อเท่แต่ให้ความรักกันก่อนเฮ้ยกูรักน้องจริงๆอะไรเงี้ยลูก
ตอนตอนตอนเดินนี่ต้องให้ใช่ไหมฮะไม่จำเป็น
เฮ้ยพี่พี่ จริงๆมันยังไม่ต้องก็ได้ครับไปตอนโพสก็ได้โอเคไป เออต่างคนต่างมั่นใจแล้วว่าเราเดินมาถูกทางแล้วของเรา รองเท้าพี่เทน คู่นั้นเลยเหรอจะขึ้นคอนเสิร์ต
ยังไม่แน่ใจว่าคู่นี้หรือว่าคู่วีคที่แล้ว
เหรอมันบ้านนอกมากเลยนะ เดี๋ยวนะ ดูดูดูเทียบรองเท้าดิ ของพี่เบนซ์อย่างสวยเลยเอาไม่เป็นไร ส่งไปถึงปุ๊บเอ้ยไม่เป็นไรพี่เบนซ์ให้ปลอบน้องที่หันมาทางพี่ เฮ้ยไม่เป็นไรโอเคของมึงก็โอเคอะเออ อ่าดีขึ้น พี่เทมต้องรับความอบอุ่นมาจากพี่เขาด้วย
ต่อไป
ตอนซ้อมกันน่ะมันต่างคนต่างไปเว้ยเอามา รักกันแล้ว ให้คนอื่นได้เออ พี่ว่าเรามีปัญหาเพราะรองเท้า
ครับ
มันเถอะทะ
ครับ
อืมมันเถอะทะอ้าวโอเคผู้หญิงครับผู้หญิงเฉพาะที่จับคู่ได้ มาก่อนมุก พี่นัน เก็บอารมณ์เหล่านี้ไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายแฟชั่นกัน นะครับไป เราจะบอกรักเขาแต่เขายังไม่แน่ไม่มั่นใจในความรักแบบนี้ถูกไหม
โอ้โห ค่ะยากเชียร์
เออไป เพราะงั้นเราต้อง take care ถูกไหมไป go take care ได้เออ พี่นันชิดอีก
เดินไม่เคยจะรอ
เออ ไหนลอง pose สิ pose เข้าเข้ากล้อง เรารักแบบนี้เราขอแบบว่าไม่ไม่โจ๋งครึ่มขอเป็นแบบกอดแบบพี่น้องก่อน ไหนลองดูอ่ะเริ่มเริ่มกอดจากพี่น้องก่อน รักเว้ยเออ พี่มุกพี่มุกกังวลเพราะเพราะว่าพี่มุกไม่เข้าหาเขาพี่มุกอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ body อย่างเงี้ยมันจะขัดแย้งกัน เห็นไหมลูกถ้าพี่มุก ที่พี่นันให้พี่ให้ให้พี่นันกอดตอนนี้คือ